เดี๋ยวนะ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่างมันตากต้นตา Channel นะครับ วันนี้เรามาที่วัดท่าไม้นะครับ ที่สวนผึ้งนะครับ จะมีเป็นสำนักสงฆ์นะครับ หมา นะครับ ก็นะครับ พระนอนยกขาวนะครับ มาจากพม่านะครับ คือพระนอนยกขาวนะครับ เราต้องเสียงดังพอเบานะครับ เพราะว่า มีคนไหว้พระอยู่นะครับ
ได้เล่นแน่
มาครับ เดี๋ยวตีระฆังเก้าครั้งนะครับ ก็นะครับตีระฆังเก้าครั้งนะครับ เพื่อแสดงความเคารพพระนะครับ นี่จะเป็นพระพุทธเจ้าเบบี้บุดดานะครับ
ยังไม่รู้ว่าจากที่ สามแยกไป จะออกไปทางราชบุรี ทางไหน
แต่ ห้องเดียวห้องเดียวสายมันไป
สวนผึ้งนี่ป่ะ แต่ว่าแต่เราวิ่งออกสวนผึ้งออกสวนผึ้งแต่ว่าสวนผึ้งไม่ไหน ลานนี่ตลาด ลานนี่ นู่นเลยบางบางแค่ไปนู่นเลยออกนู่นเลย
โอ้ไปขับรถก็เสียนะ
มันตายแล้ว ที่พระอาจารย์ดูดวงชะตานะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ
เสียงดังก็ได้ ถ้าเสียงเบาไป
ก็ พระนอนนะครับ พระลีปางลีลานะครับ เบบี้บุดดาครับ แล้วก็พระสงฆ์ครับ สมเด็จปู่ทวดนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราจะไปข้างล่างกันนะครับ ตีของตีละครั้งนะครับ โอ้หมามันกัดกันนะครับ อาจารย์กำลังไล่อยู่นะครับ สวัสดีครับผมนี่ครับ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  มา เราไปดิโอ้ เขากลัวหมด ขวัญหายเลย ครับพระนะครับ พระประจำวันเกิดนะครับ เฮ้ยกูเจ้ามากับตูด พระนะครับ เราประจำวันเกิดนะครับ ลืมเตาบังอ่ะ เราประจำวันเกิดหมานะครับ มาครับ มาโยหมาวัดจะกัดกันได้ด้วย นี่ครับวิหารนะครับ ทูตเก
คูณเก้า
กล้านะครับงูกานะครับ หรือวิหารพระนอนนะครับ
คูณเก้าพระนอน
เดี๋ยวเราจะว้ามนะครับ ไปที่พระเจดีย์นะครับกำลังสร้างครับ ภายในเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในนะครับ นี่นะครับเป็นพระนะครับ อันนี้คือเขาให้ชอบพระเอา
บริจาค
ไม่จากพระนะครับ
นี่บริจาค ประดิษฐาน
ประดิษฐานนะครับ นะครับกลางคืออะไร เป็นพระนะครับ รอยพระพุทธบาทนะครับ เจดีย์อยู่บน แต่ตอนที่เรามาตรงนี้เป็นรูอยู่เลย พระไพรีพินาศนะครับรัชกาลที่เก้า พุทธรูปหน้าโกศจากอินเดียนะครับ พระปางลีลานะครับ พระชิงแสงครับ พระพุทธรูปปางสมาธิสุโขทัย พระไตรปิฎกครับ ตรงนี้เป็นพระจันทร์ นี่พระแม่กวนอิมนะครับ เจ้าสัตว์กวน พระธาตุนะครับ นี่เป็นพระนะโอ้โห เป็นสมัยสมัยนะครับ เราจะว่าไปที่ที่หนึ่งนะครับ เอ๊ะ
ต้องไปถ่ายเจดีย์ข้างนอก
พึ่งเต๋านะครับ กำลังบูรณะอยู่ข้างบนนะครับ
กำลังสร้างอยู่
กำลังสร้างนะครับ ใครที่มีจิตศรัทธานะครับมา ช่วยทำบุญด้วยนะครับ ให้ดูข้างบนนะครับ นี่ครับ พระกำลังทาสีทำใหม่หมดเลยนะครับ เขาเพิ่งจะสร้างนะครับ
ไปดูดิ
ข้างในก็จะบรรจุพระนะครับ พึ่งเต๋าข้างในเป็นสมเด็จองค์ปฐมอะ แต่ละองค์นะครับ ก็มีพระอยู่ข้างบนนะครับ แต่ละองค์แต่ละเจดีย์นะครับ ก็จะมีพระแบบ พระ ปิดเอาไว้อย่าคนเข้ามา พระเจดีย์ใหญ่นะครับ
บรรจุบนสารีริกธาตุ
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างบนนะครับ ก่อนนะครับ เราจะให้ดูแวบๆข้างในนะครับมีอะไรบ้าง เป็นโอ่งนะครับ มีหาดพัดดอนนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับบาทด้วยนะครับทำบุญครับช่วยกันนะครับ ทิวทัศน์นะครับเขา
ยอด
มียอดกลางสร้างนะครับ นู่น
สารีริกธาตุจะบรรจุข้างบนเนาะ
นั่นนะครับ
มันก็จะเห็นวิวพาโนซ่าด้วยเห็นไหม
นู่นนะครับ
รีสอร์ท
เห็นพระ เห็นพระอยู่ข้างในนะครับ เห็นพระอยู่ข้างในนะครับ
เห็นวิวนี่ๆเห็นวิวสวนผึ้งทิวเขา
ข้าง
ข้ามไปก็เป็นพม่า
ข้างเป็นพม่านะครับ ข้างๆมันนะครับ ฝนจะตกนะครับรีบมานะครับเพื่อถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งชมในพระหนึ่งดวงนะครับ ที่วัดหนึ่งนะครับไม่ใช่วัดนี้นะครับ พระนักปกนะครับ สององค์เลยนะครับ ปิดประตูนะครับ เออช่วยสร้างกันด้วยนะครับ
มีหงเงินหงทอง
หงหงทองหงทองนะครับของพม่านะครับพม่าเขาก็จะนิยมนะครับ เขาปฏิบัติธรรมได้นะครับ พระอาจารย์ก็เยพระอาจารย์อยู่นะครับที่ผมบอกว่าที่พระอาจารย์ไล่นะครับมานะครับนะ นี่นะครับ นี่ครับผมเปิดให้ดู นี่อะไร มันจะตกมาปิดเลย
พอเดินลงบันไดเห็นวิวข้างบนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลงบันไดไปเห็นดูนะครับเราก็ต้องรีบกลับไปนะครับเพราะว่า ฝนจะตกกันนะครับ ก็จะมีของสวยงามนะครับที่จริงผมจะนำมาเสนอหลายที่นะครับแต่ฝนจะตกเราต้องรีบนะครับ ที่จริงข้างหลังมีพระนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับรีบนะครับ เนาะต้องรีบ เพราะมีหลายวัด อีกวัดหนึ่งที่ต้องไป ให้ได้ให้ถึง ลงทางนี้แหละจะถึงเลย แต่เขากล่าวกล่าวกล่าวไปตรงนั้นได้พระมีพระ นะครับ เราวับตรงนู้นนะครับการนะครับ มาร่วมสร้างนะครับ ที่พระกับพระอาจารย์นะครับ นะครับพระอาจารย์กำลังปิดประตูนะครับ เพราะฝนจะตกนะครับ มาสร้างกันด้วยนะครับ หายมากนะครับทำไม่เสร็จนะครับ มากราบไหว้กันด้วยนะครับ อาจารย์นะครับ มาร่วมสร้างแล้วกันนะครับ ว่าเป็นตรงนี้ครับศาสนานะครับ เป็นส่งน้ำพระนะครับมาส่งการนะครับมาส่งน้ำพระ เตรียมน้ำมาเองนะครับ ให้ส่งน้ำพระนะครับขอให้ส่งนะครับ อย่าลืมนะครับไปช่วยสร้างพระเจดีย์กันด้วยนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ไม่เปล่าก็ตรงนู้นไหม ตรงนู้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับบอสไปตรงนะครับว่านะครับ ฟ้าจะผ่าเราครับเพราะว่าฝนจะตกนะครับเขาก็ต้องรีบไปนมัสการอีกที่หนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวไปอีกที่นึงครับพญานาค แล้วก็มีเทพทันใจหรือศาลาสักนะครับ ตอนนี้พระก็จะหมดแล้วนะครับ คือจะมีให้เช่านะครับแต่เราจะไม่เช่านะครับผมจะเก็บกันเองนะครับ เทพทันใจไหมครับ ไม่ศาลานะครับ
บูรณะให้ศาลาใหญ่ขึ้น
เราตอนนี้เรากำลังรีบกลับนะคะเพราะว่าฟ้าจะผ่าฟ้าจะร้องหรือเปล่าไม่รู้ ห้ามปิดหูปิดตานะครับ แล้วก็เทวรูปตรงนู้นนะครับ เราไม่เข้าไปนะครับ เรารีบนะครับไปอีกวัดหนึ่งให้ทุกผู้ชมให้ดูไว้ก่อนที่ฝนจะตกลงมานะครับ ประตูวัดนะครับเป็นไม้นะครับนี่ เป็นแบบที่ทำบุญซื้อของนะครับ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้อะไรสักอย่างนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นะครับ ก็จะมีขวัญนะครับมีพระพิฆเนศอยู่ตรงนู้นนะครับ
ที่อยู่ครับ ที่โมกสิวาลัยให้ดู
มาเหอะมาดูกัน
จะไปเริ่มตรงนี้ก็ได้ครับกดเริ่มตรงนี้ก็ได้
เราไปวัดไปกันนะครับ ครับ ฮานาครับใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยครับวันนี้บ๊ายบาย พระพิฆเนศ เจอกันอีกวัดหนึ่งนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe วันนี้บ๊ายบายดูวิวพระพิฆเนศก่อนนะครับ